ทะเลชื่อทะเลสาบเป๋ไห่ครับเมื่อกี้ลงมาตรงนั้นก็คือพระหยกขาวเป็นอยู่พม่านะครับนี่ทะเลสาบครับก็คือใช้คนขุดขึ้นมาไม่ใช่เป็นธรรมชาติเอาดินไปตั้งเป็นภูเขาขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เคยอยู่ข้างหลังที่พระราชวังนะครับ
ครับวันนี้เราจะพาท่านมาชมสวนสาธารณะเป๋ยไห่ซึ่งภายในจะมีทะเลสาบเป๋ยไห่ตามคำบอกเล่าก่อนที่จะมาเป็นทะเลสาบมีเรื่องเล่ากันว่ามีภูเขาวิเศษ3ลูกคือเผิงไล่ หญิงโจวและฟางจาง เทพเจ้าที่รักษาภูเขาทั้งสามมีพืชวิเศษซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะ ฮ่องเต้หลายพระองค์ให้ค้นหาภูเขานั้นแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ สินจีฮ่องเต้ก็เลยสั่งให้ขุดหนองน้ำขนาดใหญ่แล้วเอาดินที่ขุดขึ้นมาสร้างเป็นภูเขา3ลูก เพื่อให้เป็นแดนสุขาวดีเอาไว้ใกล้ๆกับพระราชวังหลวง อุทยานเป๋ยไห่สร้างขึ้นมาในสมัยราชวงศ์เหลียวหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศมาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วอุทยานเป๋ยไห่ก็เปิดให้คนเข้าชมเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2468 อุทยานเป๋ยไห่ได้รับการยกย่องให้เป็นอุทยานหลวงเก่าแก่ที่สุดใหญ่ที่สุดและดีที่สุด ด้านในจะมีวิหารเฉินกอง ภายในวิหารมีสิ่งประติมากรรมนั่นก็คือพระแก้วหยกขาว